สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า อยู่กับสมพร ศรีพรหมเนาะจ้าเนาะ มาจ้าเพื่อนเพื่อนมาเข้าครัวคือเก่าจ้า มื้อนี้ได้ซุปเห็ดเฟืองเนาะจ้าเนาะ ซุปเห็ดฟาง แล้วก็คั่วพริก คั่วกระเทียม หัวหอมเนาะจ้าเนาะ สุกเรียบร้อยแล้วเราก็มาตำ ตำพริกตำกระเทียมให้มันละเอียดก่อนเนาะจ้าเนาะ เห็ดฟางเราก็สิทำการคั่วคือกันจ้า คั่วเอาเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ต้ม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากย่างเนาะจ้าเนาะ มันสิได้หอมหอมเนาะจ้า แต่ อั่น เราบ่ได้ก่อไฟเนาะจ้าเนาะ เราก็เลยทำการคั่วใส่กระทะเอา คั่วให้มันเหลืองเหลืองนะจ๊ะ เราก็สิมาตำ ตำบักพริกให้มันละเอียดก่อนเนาะจ้าเนาะ ตำไปสักพักหนึ่งนะจ๊ะ จนกว่าบักพริกเรามันสิละเอียด บ่ต้องละเอียดมากก็ได้จ้ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็สิเอาเห็ดฟางที่เราคั่วแล้วเนาะจ้ะเนาะ คั่วแล้วก็สิเป็นเหลืองเหลืองแบบนี้นะจ๊ะ นี่ ก็เขี่ยลงใส่เนาะจ้ะเนาะ ใส่ครกลงไป แล้วก็สิตำเห็ดให้มันมุ่นมุ่นก่อนเนาะจ้ะเนาะ ตำเห็ดก่อนเนาะจ้ะ ตำไปเรื่อยเรื่อย คิดอยากเนาะจ้ะเนาะ ป่นเห็ดเฟืองนี่ก็แซ่บเดะจ้ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนจ้ะ แซ่บอย่าบอกไผเลยจ้ะนี่ มีแต่ดอกตูมมันเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยตำยากแหน่จักหน่อย ปกติสิเอาดอกบานบาน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เห็ดเรา พอตำเห็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็สิมาปรุงเครื่องเนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ ปรุงเครื่องเราก็ปรุงตามใจชอบเรานี่แหละจ้ะ บางคนเพิ่นมักใส่ อั่น ปลาทู เพิ่นก็ตำปลาทูใส่นำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บ่ได้ใส่ปลาทูนะจ๊ะ ใส่แต่เห็ดเฟืองพอ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ผงนัวเนาะจ้ะเนาะ ใส่ผงนัวแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว ก็สิตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยเราก็สิทำการยั่ว หรือว่าตำให้มันเข้ากันนั่นเองจ้ะ ตำไปสักพักล่ะจ้ะ จนกว่าส่วนผสมเรามันสิเข้ากันเนาะ นี่จ้ะ ยั่วๆไปก่อน ให้ส่วนผสมมันเข้ากันก่อนเนาะจ้ะเนาะ ซุปเห็ดเฟืองอันนี้นะจ้ะ แซ่บอย่าบอกไผเด้อจ้ะ กินกับเหนียว ข้าวเหนียวร้อนร้อนเนาะจ้ะเนาะ ตำแล้วแล้วเราก็ชิมเบิ่งรสชาติมันได้บ่เนาะจ้ะเนาะ แซ่บอย่าบอกไผเลยจ้ะ แซ่บแบบชนิดว่าเลียมือเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ชิมเบิ่งแล้วมันขาดน้ำปลาร้า เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยจ้ะ บอกตายตัวก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ การปรุง แล้วแต่ความชอบของคนเราเนาะจ้ะเนาะ ปรุงแล้วเราจั่งก็ค่อยชิมเบิ่งก็ได้เนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ ซุปเห็ดฟาง มาจ้า มากินซุปเห็ดฟางนำกันเนาะจ้าเนาะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ฝากคลิปนี้แหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สมพร ศรีพรหมแหน่เด้อจ้า สิได้เฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะจ้าเนาะ เทใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ มีผักหลายหลายแซ่บเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวเหนียวร้อนร้อน เรียบร้อยแล้วจ้า ซุปเห็ดเฟืองเรา นี่จ้ะ เบิ่งหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ ไปจ้าเพื่อนเพื่อนไปกินนำกันจ้ะ ซุปเห็ดฟางแซ่บเลียมือเลยจ้ะ